สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหนังสือกฏแรงดึงดูดนะครับ กับการทำงานจิตใต้สำนึก หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าจิตมหาสมบัติพิชิตทุกอย่างที่ขวางหน้าของดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่นะครับ ซึ่งเล่มนี้นะครับเขาพูดถึงพลังจิตมหาสมบัติ ว่ามันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่สามารถทำให้เราทุกคนเนี่ยสามารถสมปรารถนาได้ทุกเรื่อง ซึ่งพลังนี้มันมีอยู่ในร่างกายของเราทุกคน และมันแบ่งเป็นกฎ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ กฎข้อที่1นะครับกฎอันน่าทึ่งแห่งการติดต่อกับพลังจิตมหาสมบัติ เขาบอกว่าทุกสิ่งที่เจ้าวอนขอจงเชื่อเถิดว่าเจ้าจะต้องได้รับ การสวดภาวนาจะทำให้คุณพบทางออกได้เสมอ เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่พร้อมช่วยเหลือคุณในยามคับขัน การภาวนาคือการติดต่อสื่อสาร ที่ทำให้ตัวตนของผู้สวดภาวนา เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวเอง การภาวนาจะช่วยให้เราพบสิ่งที่ต้องการและสมปรารถนา แต่ผู้ภาวนาจะต้องทำจิตให้มีสมาธิ มีความจริงใจ แล้วก็ยึดมั่นในคุณธรรมด้วย การภาวนาสามารถแก้ไขสิ่งที่มันดูเหมือนจะแก้ไขไม่ได้แล้ว หรืออาจจะช่วยบำบัดโรคที่เชื่อกันว่าไม่มีหนทางรักษา แต่จงจำไว้ว่าในที่สุดแล้ว ปัญหาทุกเรื่องจะสามารถคลี่คลายได้ด้วยการภาวนา การภาวนาจะทำให้จิตใจของเราไปอยู่ในที่สงบ นั่นก็เหมือนกับว่าเราอยู่บนสวรรค์ และความตายที่มนุษย์รู้จักเป็นเพียงภาพลวงตาที่ไม่ควรพะวงถึงมากนัก ความตายที่แท้จริงก็คือ ความตายทางจิตวิญญาณ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มนุษย์ยอมก้มหัวให้กับความโง่เขลา ความหวาดกลัว งมงายและความเฉยชา และไม่ลงมือทำใดๆ ผู้โชคร้ายที่ประสบกับความตายประเภทนี้ ยังอาจฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง ถ้าเขาสามารถเรียกความเชื่อมั่น กระตือรือร้น ศรัทธา ความหวังกลับคืนมา พร้อมกับลงมือทำ การภาวนาและความสงบแห่งจิตวิญญาณ จะทำให้เราสามารถมองเห็นความหวังที่แท้จริงในชีวิตที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเนี่ยอยากจะค้นพบคำตอบกับตัวเอง ลองสงบและภาวนา และก็ลงมือทำไปควบคู่กันนะครับ เมื่อเราเกิดความสงบทางใจ เราจะได้พบความหวังที่แท้จริงของชีวิต การฝึกภาวนาด้วยการทำจิตใจให้ว่าง สงบ ไม่ฟุ้งซ่านอยู่กับตัวเองจริงๆ อย่างน้อยวันละ 3-4 ครั้ง พร้อมๆกับว่ากำลังทำใจให้รู้สึกว่าชีวิตมันมีทางแก้ไขปัญหา สุดท้ายแล้วเนี่ย เมื่อจิตใจสงบ ก็พบบั้นปลายที่สุขสมหวังในเรื่องของทางออกของชีวิต การที่ฝึกภาวนาอยู่บ่อยๆ จะทำให้หัวใจของเราไม่ยอมรับเรื่องร้ายๆทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วหันไปขอคำตอบจากจิตใต้สำนึกอันทรงพลังแทน จงฝึกภาวนาด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า จงอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับความรักและความสงบสุข จงเปลี่ยนทัศนคติสมัย ระหว่างการฝึกภาวนา จงเลิกสงสัยในตัวเอง จงหยุดความกลัวและยอมรับซะว่า จิตใต้สำนึกทราบดีว่ามันมีทางออกสำหรับทุกเรื่องเสมอ ดวงปัญญาอันสร้างสรรค์ของจิตใต้สำนึกมีอยู่ในตัวมนุษย์อยู่แล้ว การภาวนาสามารถเปิดประตูคุกในหัวใจ ที่กักขังบางคนกับอดีต กับความเกลียดชัง กับความริษยาอาฆาตได้ ปัญหาทุกเรื่องย่อมมีทางออกเสมอ ขอเพียงคุณเนี่ยสงบสติอารมณ์ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณปรารถนา เมื่อคุณสวดภาวนาจงศรัทธาให้มากที่สุด และคุณก็จะได้รับมัน กฎข้อที่ 2 เคล็ดลับแห่งพลังศรัทธา ศรัทธาของคุณเป็นอย่างไร ตัวคุณก็เป็นฉันนั้น ศรัทธาหมายถึงวิธีการคิด หรืออาการของจิตชนิดหนึ่ง ที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ได้หลายอย่าง ในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยพูดถึงความศรัทธาว่ามันคือความเชื่อมั่น ภายใต้หลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆ ที่ไม่มีวันเสื่อมหรือแปรเปลี่ยนไปได้ง่ายๆ หรืออีกในหนึ่งก็คือความศรัทธา ก็คือการหลอมความรู้สึกนึกคิดกับจิตวิญญาณ จนกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ จนสิ่งแวดล้อมหรือสภาพการใดๆ ก็ไม่อาจทำลายมันลงได้ ข้อความนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า มีพลังอำนาจหรือดวงปัญญาชนิดหนึ่ง อยู่ในตัวเราอยู่เสมอ ที่สามารถช่วยให้เราพ้นจากความยากจนหรือความเจ็บป่วย และทำให้มนุษยชาติพบความสุข ความร่าเริง เบิกบานใจ แล้วก็ร่ำรวยมากขึ้นด้วย จงศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น แม้มันจะมองไม่เห็น แต่ศรัทธาคือความมุ่งหวัง จนกว่าคุณจะทำสิ่งนั้นจนสำเร็จ เราทุกคนต่างก็มีศรัทธาครับ แต่บางคนศรัทธาในเรื่องล้มเหลว ความเจ็บป่วย หรือว่าเพศภัยต่างๆ แต่บางคนก็ศรัทธาอย่างถูกต้อง ชีวิตนี้มั่งคั่งร่ำรวยสร้างสรรค์เป็นต้น เพราะฉะนั้นจงศรัทธาให้ถูกทาง ศรัทธาที่ทุกคนควรมีก็คือศรัทธาแต่ในเรื่องดีๆ เช่น เรื่องศีลธรรม เรื่องศรัทธาเป็นสิ่งที่มีค่า เพราะฉะนั้นจงศรัทธาในคุณความดี นึกสิ่งใดก็จะหวังแต่สิ่งที่ดีเลิศประเสริฐสุดและเป็นไปได้ สิ่งที่คุณใฝ่ฝันอยู่ตอนนี้ แม้จะยังดูไม่เป็นรูปร่างเลยสักนิด แต่จงจำไว้ว่าจงฝึกกำหนดจิต สร้างเรื่องราวบางอย่างที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในหัวในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วมันจะกลายเป็นจริง ก็ต้องบวกกับการลงมือทำด้วยนะครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยจะคอยดูแลสอดส่องเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจงศรัทธาในสิ่งที่ตามองไม่เห็น เพราะบางครั้งปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้อาจจะชนะมันด้วยแรงศรัทธาของคุณก็ได้ ศรัทธาคือสภาวะจิตชนิดหนึ่งที่ออกคำสั่งได้ และสามารถทำให้เกิดผลบางอย่างติดตามมา คุณไม่จำเป็นต้องเพิ่มศรัทธาขึ้นไปอีก เพราะคุณมีอยู่เต็มพิกัดแล้ว แต่ควรหัดใช้มันอย่างสร้างสรรค์และมีจุดมุ่งหมาย เช่น ศรัทธาในเรื่องการมีสุขภาพที่ดี ความสุขในชีวิต การมีใจที่สงบร่มเย็น เป็นต้น เราต่างก็มีศรัทธาในด้านใดด้านหนึ่ง แล้วคุณล่ะ มีศรัทธาแบบไหน ศรัทธาที่แท้จริงจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งคุณธรรม ศรัทธาเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่บรรดานักประดิษฐ์และนักวิทยาศาสตร์ มักจะเป็นผู้ที่มีศรัทธาสูง เมื่อใดก็ตามที่เขาตั้งสมมติฐานขึ้นมา เขาจะศรัทธาว่ามันจะเป็นไปได้เสมอ ไม่งั้นเราจะมีเครื่องบิน หรือมีตึกที่สูงได้อย่างไร เราเองก็มองไม่เห็นจิตใจ ความศรัทธา ความรู้สึก และความรัก ฉะนั้นควรเชื่อเรื่องพลังมหัศจรรย์ในร่างกายที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น จงเชื่อเถอะว่ามีอยู่จริง และมันมีอำนาจและเป็นอมตะ จงเลิกยึดมั่นเรื่องราวที่ไม่ดี เช่น ความล้มเหลว ความกลัว ความผิดหวัง จงเปลี่ยนความเชื่อว่าชีวิตนี้เราเนี่ยเป็นไปได้ ชีวิตนี้เรามีแต่สำเร็จ และการยอมรับนับถือจากคนรอบข้างจะดีกว่า จงศรัทธาว่ามีพลังลึกลับที่สามารถบำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้ จงสร้างมโนภาพร่างกายที่คุณต้องการ และใช้ความรู้สึกสมจริงว่า ฉันหายป่วยแล้ว ฉันสุขภาพดีเป็นต้น จงฝึกทำจิตใจและอารมณ์ และความรู้สึกให้สมจริงว่าคำภาวนาของเราเนี่ยมันได้รับการตอบสนองและเป็นจริงแล้ว และคุณจะพบว่าพลังศรัทธามันทำให้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตได้อย่างไรบ้าง กฎข้อที่ 3 กฎอันน่าพิศวงแห่งการบำบัดรักษา เรามีพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอยู่ในร่างกายของมนุษย์ทุกคนอยู่เสมอ อย่ามัวลังเลสงสัยอีกต่อไป จงอนุญาตและปล่อยให้พลังนี้ไหลผ่านไปทั่วร่างกาย ผู้ที่คิดฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวจนใกล้จะเสียสติ คือผู้ที่ยอมให้ใจถูกครอบงำและควบคุมโดยพลังเหนือธรรมชาติ แต่เป็นการใช้พลังนี้ในทางที่ผิด ยกตัวอย่างเคสของหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกว่าเมื่อแม่เกิดอารมณ์ร้อนรุ่ม เพราะว่าการเผาผลาญของโทสะหรือความโกรธ เธอจะถ่ายทอดอารมณ์ร้อนนี้ไปยังจิตใต้สำนึกของลูกน้อย ทำให้ลูกมีไข้สูง วิธีการแก้ก็คือ จงปล่อยให้ความสงบสุขของจิตใต้สำนึกเนี่ยท่วมท้นไปทั่วจิตใจ ขอบคุณ สงบนิ่ง แล้วอาการไข้ของลูกจะลดลง และความปกติสุขจะหวนกลับคืนมา มนุษย์ทุกคนเป็นนักบำบัดโรคโดยกำเนิด เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยประทานพลังมหัศจรรย์ เพื่อใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นพลังชนิดนี้สามารถนำมาใช้ได้โดยความคิดและศรัทธา เช่นการขอบคุณตัวเอง การโปรแกรมจิตเล็กๆ เป็นต้น พลังมหัศจรรย์จะทำให้คุณรู้ตัวว่า เราจะรักษาโรค แล้วก็รักษาอาการของเราได้อย่างไร หากต้องการมีสุขภาพที่ดี จงจัดระบบความคิดสมัย โดยเพ่งสมาธิไปที่การมีสุขภาพดี มีชีวิตแจ่มใส หน้าตาสวยงาม ไม่ใช่บ่นว่ากำลังปวดเอว ปวดหลัง ปวดท้อง เป็นต้น แม้บางเรื่องอาจจะเป็นไปไม่ได้ในสายตาของมนุษย์ แต่สำหรับจิตใต้สำนึกแล้ว ทุกเรื่องย่อมเป็นไปได้เสมอ คุณจะได้รับการบำบัดจนหายป่วย โดยสิ่งที่เรียกว่าการศรัทธา ขอบคุณ และก็ยอมรับ พลังมหัศจรรย์ที่ใช้รักษาโรคทำงานได้โดยการนึกคิดและจินตนาการของผู้ป่วย หากเขาปรารถนาจะหายป่วยสุขภาพดี เขาก็จะหายในที่สุด หากคุณเชื่อมั่นในเรื่องใดแล้ว มันก็จะเป็นไปตามความเชื่อของคุณ และไม่ว่าคุณจะคิดแบบใด ขอให้คุณจงคิดบกมุ่นกับผลลัพธ์เชิงบวกที่คุณต้องการ มันก็จะเกิดขึ้น คุณจะยังเป็นคนที่ตาบอด เท่าที่คุณยังไม่รู้ตัวว่าความคิดมันมีพลัง หากคุณรู้สึกว่าจะได้สิ่งใดมันก็จะได้ตามนั้น และหากสร้างจินตนาการว่าตัวคุณเป็นยังไง คุณก็จะเป็นอย่างนั้น ตาสว่างเกิดจากการมองทุกอย่างด้วยปัญญา ปัญญาก็คือจิตข้างใน และเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะไม่มีวันสูญสลาย บทภาวนาที่ดีมากสำหรับดวงตาก็คือ ฉันมองเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆด้วยปัญญา ด้วยจิตใจและสายตาของฉัน ฉันจะมองขึ้นไปบนเบื้องสูง ฉันรู้ว่าฉันได้รับการช่วยเหลือออกจากปัญหาเป็นต้น กฎข้อ 4 กฎอันทรงพลังแห่งการปกป้องคุ้มครอง ความเกลียดชังเป็นพิษร้ายต่อจิตใจ แต่การให้อภัยและความรักเป็นยาแก้พิษสามารถบำบัดโรคได้ ทัศนคติของคุณเป็นเหตุ ส่วนเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมันเป็นเพียงผลลัพธ์ คุณสามารถป้องกันและปัดเป่าอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ ด้วยการนึกในใจอยู่เสมอ ว่าความรักของพระเจ้าปิดล้อม ปกคลุมและหุ้มห่อตัวคุณไว้ จงสร้างจินตนาการและความรู้สึกว่าคุณเป็นที่รักและเป็นยอดปรารถนาและน่าชื่นชมของคนทั้งหลาย และคุณจะไม่มีวันขาดมิตรเลย จงนึกถึงคำว่าอิสรภาพลงไปในจิตใต้สำนึก แล้วมันจะตอบสนองให้เป็นไปตามนั้น คุณเชื่ออย่างไร ทุกอย่างก็จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคุณตลอดทั้งชีวิต เราคือผู้แสดงออกซึ่งความเชื่อของตัวเอง ความเชื่อแบบผิวเผินจะไม่มีความหมายใดๆ แต่ความเชื่อที่แท้จริงจะมีอิทธิพลต่อชีวิต คุณจะต้องเชื่อว่าคุณมีความสุขกายสุขใจได้ ร่ำรวยได้ แล้วเหตุการณ์จริงจะบังเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นในชีวิตของคุณเอง จงทำตามความเชื่อนี้ให้เป็นนิสัย แล้วจะเกิดเรื่องมหัศจรรย์ในชีวิต ปัญหาและอุปสรรคและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่เคยทำร้ายเรา เราต่างหากที่ลงโทษและทำร้ายตัวเองด้วยความโง่เขลา ไม่ตระหนักรู้ เพราะฉะนั้นอย่าฝืนกฎแห่งความรักความสามัคคี และคุณธรรม รวมถึงการใช้ชีวิต จงให้อภัยผู้อื่น จงให้อภัยตัวเอง เพราะว่าความเกลียดชังเป็นยาพิษที่เข้าไปทำลายอวัยวะสำคัญในร่างกาย จนทำให้มนุษย์ป่วย เจ็บ และไปถึงความตายได้ จงฝึกไว้วางใจตัวเอง จงฝึกไว้วางใจคนอื่น และคุณจะสงบมากขึ้น กฎข้อที่ 5 กฎลี้ลับแห่งการดลใจ จงทำตามแรงดลใจที่ได้รับ แล้วจิตใต้สำนึกจะมีคำตอบให้คุณเสมอ จงสงบใจและอารมณ์ เพื่อให้จิตใต้สำนึกมุ่งไปสู่คำตอบที่ถูกต้อง และคุณจะได้รับการแก้ปัญหาและการตอบสนอง ดวงปัญญาในจิตใต้สำนึกรู้เห็นทุกอย่างชัดเจน จงร้องขอภาวนาศรัทธาและสงบสุข แล้วคุณจะได้รับคำตอบ เพราะว่าทุกเรื่องในชีวิตของเรา มันมีคำตอบรออยู่แล้ว จำไว้ว่ามันมีคำตอบรอคุณอยู่แล้ว คุณจะต้องอดทนทำตัวและใจ ให้คู่ควร ให้สบายดี ให้สงบ แล้วคุณจะพบปาฏิหาริย์เมื่อคุณสวดภาวนาด้วยจิตใจที่สงบ การภาวนาขอเป็นการดลใจ เหมือนกับการที่เราเนี่ยกำลังสนทนาระหว่างคนสองคน คือเรากับพระเจ้าในตัวเรา จงขอจากส่วนลึกของหัวใจ ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า จิตใต้สำนึกจะพาคุณไปยังจุดหมายที่คุณเองก็คาดไม่ถึง คุณอาจจะเดินเข้าร้านหนังสือและพบคำตอบก็ได้ เป็นต้น จงทำตัวให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตชีวาแล้วก็ตื่นตัวอยู่เสมอ ฝึกสังเกตสิ่งรอบตัวเพราะว่าจิตใต้สำนึกอาจจะส่งผู้คนสถานการณ์มาให้คุณเห็นก็ได้ เพียงแค่คุณเนี่ยร้องขอคำตอบ ตอนนอนหลับคุณจะกระซิบกับตัวเองและพูดในใจว่าคำตอบ ทวนคำนี้ซ้ำไปซ้ำมา แล้วคำตอบจะมาหาคุณเอง ผ่านผู้คนสถานการณ์ จงใช้สติปัญญาที่คุณมีอยู่ทำตามลางสังหรณ์สัญชาตญาณจนตัวเองประสบความสำเร็จ กฎข้อที่ 6 กฎที่ทรงอำนาจแห่งความกล้าหาญ จงกำจัดความกลัวด้วยการน้อมจิตใจของตัวเองและอารมณ์ให้เป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายของตัวเอง จิตใจและร่างกายเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง เมื่อคุณหาคำตอบจากที่ไหนไม่ได้ ก็ลองถามจิตใต้สำนึกก่อนนอน เพราะว่ามันจะมีคำตอบให้คุณอย่างเสมอไม่รีรอ คุณอาจจะเกิดความเครียดเพราะว่ากลัวการผิดพลาด กลัวการลงโทษ เพราะฉะนั้นหัดให้อภัยผู้อื่น แล้วจิตใจของคุณจะเป็นอิสระ ถ้าคุณกลัวความล้มเหลว ก็จะพบแต่ความล้มเหลว จิตใต้สำนึกมันทำงานแบบนั้นเลย จงนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ เช่น ความโชคดี ความสำเร็จ แล้วมันจะมาหา ความเจ็บป่วยทางกายเป็นผลมาจากความกลัวที่ฝังอยู่ในจิตใจของคนเรา ความโกรธ ความเกลียด มันจะทำให้หัวใจของเราเนี่ยมันมีแต่ความเกลียดชัง ไม่มีวันที่คุณจะเป็นอิสระได้เลย อย่าไปพูดว่าฉันมีแต่ความกลัว หรือฉันสับสนไปแล้ว เพราะว่าจิตใต้สำนึกจะทำให้มันเป็นจริง ทำให้ชีวิตคุณน่ะมันมีแต่ความสับสน ถ้าคุณรู้จักคิดอย่างชาญฉลาด คุณก็จะทำแต่เรื่องฉลาดเช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง เพราะว่าคุณสามารถมีหวังได้เพียงแค่คุณเนี่ยสงบสุขและเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ปัญหาชีวิตของคนเราส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่เราไปเลือกคบกับความคิดที่ไม่ดี แล้วก็ทำให้เราเนี่ยดันไปเชื่อแบบนั้น แล้วก็มีพฤติกรรมตอบสนองในสิ่งที่เราเชื่อซะด้วย กฎข้อ 7 กฎมหัศจรรย์แห่งความมั่นคงปลอดภัย คุณกังวลและหวาดกลัวอยู่เสมอ เพราะว่าคุณไม่หันหน้าเข้าหาพระเจ้าผู้ปราศจากความกลัว เมื่อใดที่คุณรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้า เมื่อนั้นคุณจะรู้สึกปลอดภัยอย่างแท้จริง คุณมีเป้าหมายชีวิตในทิศทางใด ส่วนลึกของหัวใจต้องคิดเห็นในทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือความสอดคล้องกันนะครับ คุณจึงจะสมปรารถนา ถ้าปากกับใจไม่ตรงกัน การกระทำไม่ตรงกัน ทุกอย่างก็ไม่มีวันได้รับหรอกนะครับ ความกลัวทั้งหมดจะถูกแทนที่ด้วยความรัก ความศรัทธา เมื่อคุณเนี่ยมีความศรัทธา พละกำลังในจิตใจของคุณก็จะมีความมั่นใจ คุณสามารถมีชีวิตที่สดใสแล้วก็ดีเลิศด้วยการที่สงบกับจิตใจตัวเองให้มากที่สุด กฎข้อ 8 กฎวิเศษของอาหารทางใจ ใจกินอะไรตัวก็เป็นอย่างนั้น คุณคงคุ้นเคยกับคำพูดที่ว่ากินอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าคุณเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คุณกินคุณเสพทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณมองเห็น กินเข้าไป ได้ยิน ทุกอย่างจะกลายเป็นอาหารของจิตใต้สำนึกทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจงเลือกเสพสิ่งที่เป็นทัศนคติเชิงบวก เป็นเรื่องราวเชิงบวกเป็นต้น จงเลือกแม้กระทั่งอาหารที่คุณกิน เครื่องดื่มที่คุณดื่ม เพราะฉะนั้นจงให้ความสำคัญกับทุกสิ่งที่จะต้องผ่านเข้าไปในร่างกายและจิตใจของคุณ อาหารของประสบการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ มันก็คือความคิดของคุณเอง เมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลายรู้ว่าจะหาอาหารได้ที่ไหน มันก็จะมุ่งไปยังแหล่งนั้น ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความทุกข์ ความเจ็บปวดทรมาน จะมุ่งไปยังความคิดที่ไม่เป็นมงคล ซึ่งเป็นอาหารของพวกมัน คุณกินอาหารชนิดไหน ร่างกายและจิตวิญญาณของคุณก็เป็นเช่นนั้น จงบริโภคอาหารด้วยหัวใจที่เบิกบาน และรู้คุณค่า อาหารสำหรับร่างกายมีความสำคัญเพียงใด อาหารสำหรับจิตใจก็มีความสำคัญเพียงนั้น คุณสามารถใช้จิตใจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อันไม่พึงปรารถนาได้ ด้วยการที่คุณจะต้องควบคุมประสาทสัมผัสทั้ง5ให้ได้ จงเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ สิ่งที่คุณได้ยิน มองเห็น ได้ลิ้มรส ทุกอย่างมีผลกับอาหารใจคุณทั้งนั้น เมื่อคุณฝึกเติมอาหารใจ คุณก็จะเป็นอิสระจากความกลัว และเมื่อคุณเป็นอิสระแล้ว คุณก็จะสามารถที่จะเพ่งสมาธิไปยังสิ่งที่เป็นความจริง ความดีงามอันประเสริฐทั้งหลายที่คุณอยากจะได้ จงให้ความศรัทธาเป็นตัวเปิดประตูที่คุณอยากจะได้รับผลลัพธ์ในชีวิต กฎข้อ 9 กฎอันยิ่งใหญ่ของความรัก ความรักคือความผูกพันทางอารมณ์ หากคิดจะรักต้องมีเป้าหมาย ถ้าต้องการกำจัดความกลัว ต้องยุติธรรมในเรื่องของความอิจฉาริษยา ความเกลียดชัง อารมณ์ฉุนเฉียว และความอาฆาตพยาบาท มีชีวิตใหม่ด้วยการรู้จักรักตัวเองให้มากกว่าที่รักคนอื่น รักตัวเองได้ก่อนจึงรักคนอื่น ความรักก็คือการศรัทธาและจงรักภักดี ส่วนความกลัวคือความศรัทธาในสิ่งที่ผิด และเป็นเงามืดต่อจิตใจ ความรักและความกลัวไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ คนขี้หึงคือคนที่รู้สึกหวาดกลัวตลอดเวลา รู้สึกไม่ปลอดภัยและคิดว่าตัวเองไม่มีค่า ความรักและความไว้วางใจต่อกัน สามารถทำลายความหึงหวงได้ จิตใต้สำนึกจะขยายทุกอย่างที่คุณได้ป้อนเข้าไป ในความรู้สึกจากความรัก รัก เกลียด โกรธ อภัย หรือว่าศรัทธา มันจะป้อนเข้าไป คุณก็เลือกเอาสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะครับ กฎข้อที่ 10 กฎอันสร้างสรรค์แห่งการควบคุมอารมณ์ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะต้องรู้จักสร้างวินัยให้กับความคิด และแสดงออกในท่าทีที่สมควรในชีวิตประจำวัน คุณจะเป็นผู้เจริญทางอารมณ์ เจริญทางปัญญา ความคิดเห็นที่ผิดๆจะเป็นเผด็จการที่ร้ายกาจที่สุด มันจะควบคุมและพัฒนาการคุณไว้ ความรักจะช่วยให้คุณเนี่ยพ้นจากความกลัวและเผด็จการที่ร้ายกาจที่สุดจากสถานการณ์ภายนอกได้ ความรักคือความผูกพันทางอารมณ์ มันคือการให้ จงแผ่ความรักและความปรารถนาดีออกไปให้กับผู้คน รวมถึงการรักตัวเองด้วย และคุณจะทำให้อารมณ์ในทางลบที่อาละวาดอยู่ในจิตใจของคุณมันสลายหายไป จงแทนที่ความคิดไม่ดีด้วยการคิดดีๆและสร้างสรรค์หรือด้วยอารมณ์ทางบวก เช่นศรัทธาและมั่นใจ สามารถทำลายอารมณ์ทางลบได้ การเก็บกดหรือสะกดกลั้นอารมณ์ที่ไม่ดีต่างๆ จะทำให้เกิดโรคร้ายในร่างกาย จงตั้งมั่นในธรรมะและปลดปล่อยอารมณ์ออกไป ด้วยวิธีการที่ถูกต้อง การเปลี่ยนแปลงตนเองจะต้องเริ่มที่การทำอารมณ์ให้บริสุทธิ์ สะอาดด้วยการคิดดี อารมณ์จะตามความคิดไปในทิศทางเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงปฏิกิริยาที่คุณมีต่อสิ่งแวดล้อม กฎข้อที่ 11 กฎอันน่าตื่นเต้นแห่งความปรองดองในชีวิตสมรส การแต่งงานที่ศักดิ์สิทธิ์เกิดจากการรวมตัวกันของความศรัทธา ความสงบสุข และความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง ความกลัวที่ฝังอยู่ในจิตใจของภรรยาตลอดเวลา จะสามารถถูกถ่ายทอดไปสู่จิตใต้สำนึกของสามี ซึ่งทำให้ครอบครัวเกิดปัญหาไม่รู้จบ อดีตมันคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในขณะนี้ก็คือปัจจุบัน จงเปลี่ยนทัศนคติความคิดของคุณกับสามีและภรรยาของคุณให้ได้ และคุณจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของครอบครัวได้ ความทุกข์มันเกิดจากความโง่เขลาและการมีจินตนาการที่บิดเบือน จงทำจิตใจและอารมณ์ให้คุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่าความสงบสุข แล้วคุณจะกำจัดความกลัวที่ผิดปกติไปได้ จงเผชิญกับความท้าทายของความว้าเหว่และสิ้นหวัง โดยใช้ความมั่นใจ เชื่อใจ ไว้วางใจในดวงปัญญา อารมณ์ในจิตใต้สำนึกของคุณ มันมีภาพใดโดดเด่นอยู่ คุณก็จะถูกชักนำไปในทิศทางนั้น จงรู้จักให้อภัยตนเองและคนอื่น และสุดท้ายคุณจะมีความสงบสุข อย่ามีใจเสน่หาสามีหรือภรรยาผู้อื่น ผู้ชายผู้ที่ทำให้ตัวเองดูด้อยค่าด้วยความรู้สึกว่าบกพร่องและต่ำต้อย จะทำให้ภรรยามีปฏิกิริยาตอบสนองในแบบเดียวกัน จงทำตัวให้คุ้นเคยกับลักษณะและนิสัยที่ดีของคู่ชีวิต และชีวิตแต่งงานจะได้รับสิ่งที่มีแต่ความดี กฎข้อที่ 12 กฎอันบรรเจิดแห่งความสงบทางใจ เมื่อใดที่คุณกลุ้มใจ ใจคุณจะนึกไปถึงเรื่องราวต่างๆ ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ ผลเสียที่ได้รับก็คือ ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าจะหายไป เพราะฉะนั้นพลังงานในร่างกายของเราส่วนใหญ่จะลดน้อยถอยลง เมื่อไปนึกถึงสิ่งที่เรากังวล เมื่อเกิดวิตกจริต แปลว่าคุณกำลังกังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น และจะเกิดขึ้นหรือยังก็ยังไม่รู้ จงรีบเปลี่ยนระเบียบชีวิตของคุณสมัย และคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ อนาคตของคุณจะถูกกำหนด โดยสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ในปัจจุบันซ้ำๆย้ำๆ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความกังวลอยู่เสมอ คุณมีสิทธิ์ที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณกังวลให้เกิดขึ้นกับตัวคุณได้ จงระวังความคิดของคุณ กฎข้อที่ 13 กฎสมบูรณ์แบบแห่งความเจริญรุ่งเรืองอัตโนมัติ จงฝึกการใช้กฎแห่งการกำหนดสภาวะจิต เพราะมันสามารถดึงดูดความร่ำรวย ความรัก ความสุขได้ เมื่อคุณทำงานให้ใครก็ให้คิดว่าจะทำกำไรให้เขาให้ได้ และคุณจะเป็นคนที่พบแต่ความมั่งคั่ง แบบที่คุณไม่เคยนึกฝันมาก่อน จิตใต้สำนึกมีวิธีที่คุณนึกไม่ถึง มันจะส่งความคิดเรื่องความเจริญรุ่งเรืองเข้าไป แล้วมันจะทำทุกอย่างที่เหลือต่อไป สูตรในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเอง คุณจะกล่าวยืนยันกับตัวเองว่า สิ่งดีๆในชีวิตฉันเนี่ยมันมีมากมาย ฉันสำเร็จได้เป็นต้น เมื่อคุณเนี่ยรู้สึกขอบคุณหรือกล่าวยืนยันคำสั้นๆที่คุณอาจจะคิดเองก็ได้ หรืออาจจะเจอตามหนังสือ ซึ่งเป็นคำเชิงบวก ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมีวาจาสิทธิ์ทำให้มันบังเกิดผลตามที่ปรารถนาได้ ชีวิตคือการบวก เติมความร่ำรวย พละกำลังและปัญญา จงภาวนาว่าสิ่งดีกำลังหลั่งไหลมายังตัวฉัน และไม่สามารถหยุดหย่อนได้ และไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ด้วยจิตใจที่สดชื่นเบิกบาน แล้วความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะสามารถชักนำความคิดเรื่องเงินล้านเข้าสู่จิตใต้สำนึกได้ ด้วยการเพ่งกระแสจิตและการทำสมาธิ กฎข้อที่ 14 กฎแห่งความคิดสร้างสรรค์ จงฝึกในเรื่องของการมีความสามารถในการสร้างภาพในใจที่เรียกว่าจินตนาการ จินตนาการแต่งตัวให้กับความคิดจะทำให้มันมีรูปร่างแล้วฉายมันออกไป คุณสามารถสร้างภาพบ้านสวยๆ ภาพการเดินทางท่องเที่ยว ภาพสมรส คู่รัก เมื่อคุณรู้สึกว่ามันเป็นจริง ภาพในใจทั้งหลายที่คุณสร้างขึ้นมา จะบังเกิดเป็นรูปธรรม จิตใต้สำนึกจะคอยหาทาง หาคน สภาพแวดล้อมเหตุการณ์ต่างๆ มาเกื้อกูลในสิ่งที่คุณคิด จงสร้างจินตนาการว่าคุณกำลังทำสิ่งที่คุณใฝ่ฝันอยากจะทำจริงๆ และรู้สึกว่ามันสมจริงสมจังแล้ว สุดท้ายมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น กฎข้อที่ 15 กฎข้อสุดท้ายแห่งชีวิตอันสมบูรณ์ ผู้สำรวมสมาธิอยู่ที่กายทิพย์จะมีแต่ความสุขสงบในจิตใจ และมีสุขภาพที่ดีอยู่เสมอ สายตาของเราเนี่ยมองไปที่สิ่งใด สิ่งนั้นก็จะมีความหมาย และวันนี้คุณมองอะไร ตัวคุณและบ้านของคุณจะปลอดภัย ถ้ามีวงแหวนแห่งความรัก ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยากมีความสุขกับชีวิต จงอาศัยอยู่ในจินตนาการที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นจริงๆ คุณมีหน้าที่แค่คิด จากนั้นกิจกรรมทุกอย่างก็คืองานของจิตใต้สำนึก และนี่ก็เป็น 15 กฎของจิตมหาสมบัติพิชิตทุกอย่างที่ขวางหน้า ดร.โจเซฟ เมอร์ฟี ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับฟังนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ